กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่อง อย่าด้อยค่าเศษวัสดุ โรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ 5 ไตรคามสิทธิศิลป์ ต้นไม้ภายในโรงเรียนมีมากมายหลายชนิด บางต้นกินได้ บางต้นกินไม่ได้ บางต้นมีดอกและมีสีสันสวยงาม มีทั้งใบเล็ก ใบใหญ่ นอกจากที่กล่าวมาแล้วจะเอาไปทำอะไรได้อีก วัตถุประสงค์ของกิจกรรม 1. ส่งเสริมให้นักเรียนได้สร้างองค์ความรู้จักตนเองผ่านกระบวนการสืบเสาะ 2. เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าวัสดุรอบตัว และนำวัสดุรอบตัวที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ การดำเนินงานตามวัฏจักรสืบเสาะมี 6 ขั้นตอนดังนี้ การตั้งคำถาม 1. ใบไม้แต่ละชนิดมีรูปร่างอะไรบ้าง 2. เศษวัสดุจากธรรมชาติที่ไม่ต้องการแล้ว จะนำมาทำอะไรที่เกิดประโยชน์ได้หรือไม่ รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ให้นักเรียนศึกษาจากหนังสือเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ทดสอบและปฏิบัติ การสืบเสาะ ทดสอบและบรรยาย ให้นักเรียนเก็บเศษวัสดุและอธิบายใบไม้ที่มีอยู่ในบริเวณโรงเรียน มีลักษณะต่างกันอย่างไร และห้ามซ้ำกับเพื่อนๆ ให้นักเรียนนำวัสดุจากธรรมชาติมา พร้อมทั้งอธิบายว่าสามารถนำมาดัดแปลงตกแต่งให้เป็นผลงานศิลปะได้
สามารถนำเศษวัสดุจากธรรมชาติมาดัดแปลง และตกแต่งได้ ค่ะ เช่น กาบกล้วย เราสามารถนำกาบกล้วยมาตัดแต่งให้เป็นบ้าน
เปลือกไม้ เราใช้เปลือกไม้จากต้นจามจุรีและเปลือกจากต้นสนแดง นำมาตกแต่งเป็นพื้นดินในการตกแต่งภาพ
ปีกล้วย สามารถนำมาตัดแต่งให้เป็นเสื้อผ้าหรือดอกไม้ได้ค่ะ
งวงตาลเราได้งวงตาลจากต้นตาลตามข้างทาง หรือทุ่งนา งวงตาลสามารถนำมาตัดแต่งให้เป็นต้นไม้ที่สวยงามค่ะ
บันทึกข้อมูล ขั้นตอนการสร้างภาพประติด 1. อุปกรณ์ที่ใช้ เศษวัสดุจากธรรมชาติ เปลือกไม้งวงตาล ปลีกล้วย ดอกไม้แห้ง เป็นต้น 2. ปลั๊กไฟ 3. กาวร้อน 4. กรรไกร 5. ไม้บรรทัด 6. คัตเตอร์ 7. ดินสอ ยางลบ 2. ลงมือตัดแต่ง 3. สร้างภาพในกรอบ สรุปและอภิปราย ให้นักเรียนออกมานำเสนอและผงานของตนเองหน้าชั้นเรียน ผลงานนักเรียน จัดทำโดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูที่ปรึกษา นางพกานันท์ สร้อยศิริกุล โรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ 5 ไตรคาม สิทธิศิลป์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
พวกเราโรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ 5 ไตรคามสิทธิศิลป์ขอขอบคุณค่ะ เย้